这个车怎么样？
好看เผื่อไปแบบขับรถจ่ายตะลงตลาดไปส่งลูกเข้าโรงเรียนนะคะ
啊，4.2万。
อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ4ว้าวโอ้นี่ ดูนี่ดิเพื่อนๆ แล้วเรามาอยู่กันในยุคที่รถมีตู้เย็นมีเบาะนวดแล้วค่ะ ตอนที่เข้าเดี๋ยวจะไปหาเช่าอุปกรณ์แบบเจาะพื้นนะคะ เจาะปูนซีเมนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แหล่งขายรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเว่ยหนานนะคะ ทางด้านนู้นก็จะเต็มไปหลากหลายยี่ห้อเลยค่ะ จะมีแบบ ซื้อรถยนต์หรือว่าจะมาซ่อมก็จะอยู่ในย่านนี้หมดเลยนะคะ มันไม่ได้กระจายเหมือนกับอยู่ตามในเมืองเหมือนที่ไทยอะค่ะ อันนี้เราก็ขับรถออกมาไกลมากๆเลยนะคะ จากบ้านนอกอีกฟากหนึ่งของเมืองแล้วก็มาอีกบ้านนอกอีกฝั่งหนึ่งของเมืองค่ะ เพื่อมาซ่อมรถนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง หรือว่ามีแบบอะไรแตกต่างจากที่ไทยกันบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่พี่ลี่มาซ่อมรถนะคะ แล้วก็มาเช็คสภาพรถค่ะ ตอนนี้ก็คือช่วงนี้แบตไม่ติดนะคะ สงสัยว่าไม่ได้เปลี่ยนนานหลายเป็นปีแล้วอะค่ะ เพราะไปอยู่ไทยมาก็เป็นปีแล้วนะ เดี๋ยวพี่สาวคนข้างหน้าก็จะพาเราไปที่ด้านไหนนะคะออฟฟิศ ไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรให้เรากินฟรีบ้างหรือเปล่าคะ อันนี้ลูกเบาใครนี่มากลิ้งอยู่นี่
这个车怎么样？
好看 <laughs> เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ ทำทรงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อค่ะ
它现在新出的车都是这么大的电子屏幕。
<laughs> อันนี้ที่ไทยน่าจะไม่มีนะคะยี่ห้อนี้
哦，
<laughs> ว้าว มีไฟด้วยนะคะ แสงสีกระพริบค่ะ ทำรถให้เป็นผับได้เลยนะคะ อันนี้พี่บ่าวก็นั่งทำ MV อยู่ในรถนะคะ เจ้า <laughs> ไปไหน
拿钱
ไปไหน
拜奶没拜奶，没到。
นี่ค่ะยี่ห้อ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ Leap Lab Motor Moto
是640，然后增程的话是全年跑300。
这12万了。
ชื่อว่า
那个车，
อันนี้เขาจะมีแบบโปรแกรมสั่งการด้วยเสียงนะคะ เป็นโปรแกรม AI DeepSeek ค่ะ เป็น AI ชื่อดังของจีนนะคะ
这个是纯电的，今天花费1300。
<laughs> วันด้านละ ด้านในโชว์รูมก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นยี่ห้อจีลี่ค่ะ ของพี่ลี่นะคะ เขาก็จะมีเคาน์เตอร์ให้ ดื่มชาดื่มน้ำกันนะคะ ก็ประมาณเหมือนที่ไทยเลยค่ะ พวกเราก็จะเลือกมาเป็นน้ำชานะคะ แล้วก็จะมีพวกลูกอมให้กินนะคะ ด้านในนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อจีลี่นะคะ รถพี่ลี่ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ แบรนด์จีนนะคะ
觉得这个车好玩。
<laughs> อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ วัยรุ่น นี่ค่ะ อันนี้เหมาะกับคุณผู้หญิงมากเลยนะคะ เผื่อไปแบบขับรถจ่ายตลาดไปส่งลูกเข้าโรงเรียนนะคะ ทำทรงนะคะ ขับไม่เป็นแต่ว่า
啊，4.2万。
อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 40,000 หยวนนะคะ ตาไกตัวเฉาจู
20万铢。
ประมาณ 200,000 บาทค่ะ
那现在设计的感觉更高级了，这里，嗯，灯都是这样，就感觉更高级了。
สีม่วงนี้อยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทไทยค่ะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ รถที่จีน เพราะว่าเป็นรถที่แบบประเทศผลิตเองนะคะ เป็นรถของแบรนด์ของจีนเอง แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีอะไรเหมือนที่ไทยนะ ที่ไทยแพงก็เพราะว่าต้องจ่ายภาษีเยอะอะ ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ของจีนหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เหมือนตอนอยู่ที่ไทยพวกโชว์รูมรถก็จะอยู่ในเมืองแล้วก็กระจัดกระจายออกไปกันใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็คือจะมาตั้งอยู่ที่แหล่งเดียวตรงนี้หมดเลยนะคะ นี่มีนิสสันนะคะ ที่เห็นเป็นแบรนด์ต่างชาติตอนนี้ก็คือนิสสัน ไม่เห็นมีโตโยต้านะฮอนด้าก็ยังไม่เจอ อันนี้อ่านว่าอะไรแล้วฮาวเวลฮาวเวลฮาวเวล <laughs> อันนี้ที่ไทยก็มีอยู่นะเห็น นู่นไง BYD นะคะ เห็นจากไกลๆตรงนู้นแล้วค่ะ
中国的皮卡车，这个，
<laughs> อันนี้เป็น
然后
รถ กระบะสไตล์จีนหรือเปล่า ถ้ามันกับใหญ่กว่ารถ3ล้อที่พวกเราขับกันสักหน่อยก็จะเป็นรถประมาณนี้นะคะ เวลาออกไปขายของหรือว่าไปทำสวนค่ะ ตั้งแต่เดินเดินมาก็คือยังไม่เห็นแบบพวกรถกระบะเหมือนกับที่ไทยเลยนะ อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะเหมือนกับรถตู้แบบว้านี่ไงตัวอย่าง ใช้แบบเอาไปขายของไปปิกนิกกันนะคะ รูปทรงน่ารักมาก
如
<laughs> มีแบบติดม่านน่ารักด้วยค่ะ
果买。
ว้าวโหนี่ ดูนี่ดิเพื่อนๆ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ ไปแบบปิกนิกนอนดูดาวนะคะ สามารถนอนได้เลยค่ะในนี้ ชอบผ้าม่านด้วยค่ะ Barbie girl <laughs> รถที่เป็นแบบเข้าไปนอนเมื่อกี้ค่ะ ราคาประมาณ50,000 หยวนนะคะ มีแบบซอกซอยเยอะมากเลยนะคะ ด้านในก็ยังมีแบบอีกหลายยี่ห้อเลยค่ะ ศูนย์ฟอร์ดอันนี้ที่ไทยยังมีรถฟอร์ดอยู่ไหมอะเพื่อนๆ อ๋อมีสินะ พวกรถกระบะฟอร์ดขายดีอยู่ Ford Power Ranger ที่ปิดไปน่าจะเป็นวอลโว่หรือเปล่า BYD มันจะใหญ่และดูดีที่สุดในย่านนะคะ ว้า ด้านในดูดีมากเลยค่ะของ BYD นั่นไง มีมาเสิร์ฟนงเสิร์ฟน้ำนะคะ
人家这比亚迪给咱提供送上水，有没有跟我们店拿销售顾问联系过？等一下我们找个。
เสีย หรูหราหมาเห่าที่สุดนะคะ
ที่จีนรถ BYD จะมีซีรีส์ชื่อว่า Dynasty Series ค่ะ จะตั้งชื่อตามราชวงศ์เช่น ฉิน ฮั่น ถัง ซ่ง เป็นต้น เพื่อสื่อถึงความรุ่งเรืองและพลังของประวัติศาสตร์จีนค่ะ แต่ถ้ามาดูตลาดต่างประเทศอย่างที่ไทย จะไม่เห็นรุ่นราชวงศ์พวกนี้นะคะ เพราะเหมือนว่า BYD จะเลือกใช้ชื่อที่เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นสากลมากขึ้น เช่น Dolphin Sea Seagull หรือ Sea Lion ซึ่งมาจากซีรีส์ Ocean Series หรือมหาสมุทรนั่นเองค่ะ
这个 SUV 它就卖十万，最低十万，就是大概就是50万，50万左右这样。
อ๋อ พวกไฟเลี้ยวก็จะประมาณนี้หมดเลยนะคะ สวยงาม อันนี้รถไขลานค่ะ <laughs> น่ารักจังเลย นี่
哦，那这个
มีแบบที่ติดไขลานด้านบนนี่ค่ะ มีแบบ <laughs> ขนตางอนมากค่ะ ขนตางอนกว่าดิฉันอีก <laughs> อันนี้ก็น่ารักค่ะ
小心
อันนี้ศูนย์รถเบนซ์นะคะ ไม่อ่านเข้าไปค่ะหรูหราหมาเห่าเกินเดี๋ยว ไปแล้วแหลงไม่ถูกนะคะ เจอโตโยต้าแล้วค่ะ มาหลบอยู่ด้านในด้านหลังเลยนะคะ ฟิว เฮ้ย คนเยอะอยู่นะในนี้
嗯，
ก็จะมีแบบประมาณเหมือนในไทยเลยค่ะ
啊，12万。
อย่างคันนี้นะคะ ประมาณ 129,000 หยวนค่ะ แต่ว่ามีบางรุ่นหลายๆรุ่นนะคะ ก็ไม่เคยเห็นในไทยนะ โอ้อันนี้ทรงสวยมาก ไม่รู้โตโยต้ารุ่นอะไรนะคะ จะเป็นแบบรถไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงป้ายนี้มีแบบรับสมัครพนักงานด้วยนะ นี่ อันนี้แบบสำหรับไลฟ์สดนะคะ 8,000 หยวนค่ะต่อเดือน เหมือนกับแต่ละบริษัทนะคะเขาก็จะมีแบบนักไลฟ์สดนะคะ ประจำบริษัทยืนไลฟ์สดอยู่แทบทุกโชว์รูมเลยค่ะ ว้าว อันนี้สีแปลกใหม่มากเลยค่ะ แวววับ เป็นแบบทรงรูปแบบใหม่ๆนะ ไม่ค่อยเห็นแบบคุ้นตากันที่ไทยค่ะ นี่ค่ะพนักงานไลฟ์สดนะคะ นี่ <laughs> กระจกอย่างเฟี้ยวเลยค่ะ
它可以替代你，它可以来辅助你来驾驶。首先，华为的这个智驾啊，它属于就是硬件方面是，看看这种价位的，我给您推荐一款合适的。
嗯，大概20万。
มีตู้เย็นด้วยค่ะ <laughs>
เพื่อนๆลองสังเกตเบาะนี้ดูนะคะกำลังขยับอย่างช้าๆเพื่อเป็นการนวดผ่อนคลายได้ด้วยค่ะนวดได้ทั้งเบาะผู้โดยสารแล้วก็คนขับเลยนะคะแต่ถ้าออกทริปกับรถคันนี้พลอยคิดว่าคงไม่มีใครอยากเป็นคนขับแน่ๆเลยเพราะว่านั่งรถเฉยๆให้เบาะนวดฟินมากๆเลยค่ะ
รถที่เราไปดูกันเมื่อกี้ค่ะ มันเขาจะใช้เป็นระบบของหัวเว่ยนะคะ แล้วเรามาอยู่กันในยุคที่รถมีตู้เย็นมีเบาะนวดแล้วค่ะ ตอนที่เข้าไปนั่งก็คือสบายมากเลยนะคะ แต่ว่าราคาอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทไทยค่ะ อันนี้ที่เป็นแบบขายในจีนนะคะ ถ้าเหมือนกับถ้าเอาไปขายในไทยแล้วบวกภาษีน่าจะแบบแพงกว่านี้มากๆเลยค่ะ
这个车虽然卖的不多，但是它这个车是很厉害的，它就是代表中国。然后习近平他阅兵的话，他就会坐这个车。
ว้าว นี่นะคะ ท่านสีก็คือนั่งรถยี่ห้อนี้นะคะ <laughs>
它这个标志中间会有一个红旗，这样，中间会隆起，就这样红旗。
อ๋อ พวกเราก็ไม่ได้แบบเดินเข้าไปถามอะไรพนักงานมากนะคะ เพราะว่าถ้าถามไปแล้วก็คือจะยาวเลยนะคะ เราจะติดกับพนักงานค่ะ เพราะว่าเขาจะขายกันเก่งมากนะคะ ขนาดแบบพี่ลี่นะคะ ใส่เสื้อตัดอ้อย ก็ยังมีแบบคนมาบริการแล้วก็พูดคุยแบบแนะนำอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ คนตัดอ้อย <laughs>
ถ้าเพื่อนๆได้มาอยู่บนท้องถนนจีนจะสังเกตเห็นได้เลยว่าในจีนมียี่ห้อรถต่างๆเยอะมากๆเลย อย่างเวลารถติดหรือจอดรถติดๆกันหลายๆคัน รถคันข้างๆบริเวณรอบๆจะเป็นยี่ห้อที่ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ และมีราคาให้เลือกซื้อหลากหลายทำให้คนจำนวนมากมีรถยนต์ครอบครองใช้กัน แต่ปัญหาก็คือการจอดรถค่ะ หลายๆที่คือหาที่จอดรถยากมากๆเลย ที่จอดรถแทบไม่พอใช้ค่ะ
ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ พวกเราก็วาร์ปมาอยู่ในเมืองแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปหาเช่าอุปกรณ์แบบเจาะพื้นนะคะ เจาะปูนซีเมนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ พลอยไม่แน่ใจว่าที่ไทยเขามีให้เช่ากันหรือเปล่านะคะ พวกอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่จีนก็คือถ้าแบบอยากจะเจาะพื้นหรือว่าทำนู่นทำนี่อะไรสักนิดหน่อยอะค่ะ ก็คือไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เลยนะคะ แค่แบบเช่ามาสักวันสองวันอะไรอย่างนี้ก็ไปคืนแล้วก็เราสามารถเลือกใช้ได้แบบหลายอุปกรณ์หลายแบบหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อให้เปลืองเงินนะ เพราะว่าเหมือนกับเวลาซื้อมาทีนึงก็ไม่ใช่ว่าจะใช้บ่อยๆอะค่ะ ใช้นานๆทีนะก็เลยแบบเช่าดีกว่าค่ะ ตรงโซนนี้ก็อารมณ์ประมาณพลาซ่าตลาดกิมหยง <laughs> ข้างในก็จะมีขายพวกของใช้ต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบร้านขายหวยของจีนนะคะ มีให้เลือกซื้อได้ทุกวัน
这个一等奖是500万。
อ๋อเอาตัว ตรงโซนแถวนี้ก็จะมีขายพวกอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะคะ ขายตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมาเช่ากันนะคะ อุปกรณ์ขุดเจาะค่ะ
这大一的多少钱一？
个1550，
1550。
个是便宜，
这个
30。
สารพัดสรรพสิ่งนะคะ มีตั้งแต่ไม้กวาดยันอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะ มีแบบทดลองให้ดูก่อนด้วยนะคะ <laughs> ขุดจริงเจาะจริงนะคะ ตรงพื้นหน้าร้านกันเลยค่ะ ขนมอันนี้ก็คืออร่อยมากค่ะ เป็นเอาธัญพืชแบบข้าวโพดนะคะ มาทำค่ะ <laughs> วันนี้ก็กลับบ้านกันไปแบบตัวเบาๆนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย
拜拜。